มาแล้ว
ก็ไลฟ์สดแต่ไลฟ์สดขายของ
<laughs> อันนี้ไลฟ์ไปถึงเมืองจีน เลยขายได้
เออไลฟ์สดขายของเลย
อันนี้มันเข้าตรงไหนเนาะเอามาละ มาตรงไหน
เอาแล้วคุณวิเชียรหายไปไหนอ๋อโอเค อ๋อมันมาช้า
มันรีเรียนนะ ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจ พริกไทยเพื่อนเกษตรซีลอนพีพี นะครับ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้เป็น EP พิเศษครับ EP ที่ 13 เป็นวันพุธที่ 28 เดือน 10 นะครับปี 2563 นะครับ เป็น EP พิเศษที่วันนี้เรามีอาคันตุกะ2ท่านครับมาร่วมออกรายการ ปกติแล้ววันพุธเราจะไลฟ์กันที่ประมาณ 3 ทุ่ม ถึง 4 ทุ่ม
อืม
แต่วันนี้เป็น EP พิเศษเพราะว่าเรามีฝ่ายการตลาด บินตรงมาจากเมืองจีนเลย แต่ว่ามาอยู่ที่เมืองไทยนานแล้วนะครับแล้วก็มีท่านสสวมาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงครับวันนี้ผมวิเชียร แสงประเวศครับได้นำอาคันตุกะ2ท่านมาพบกับท่าน ขั้นตอนแรกอยากให้คุณแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านครับ
อืม สวัสดีค่ะ
ดังๆเอาก็ได้ ไม่
สวัสดีค่ะทุกท่าน ชื่อคุณเฉินฮุยค่ะเป็นคนจีนคนจีนแท้ๆเลยค่ะมาตอนนี้ก็คือมาที่นี่มาค้นหา เขาเรียกว่าอะไรนะสินค้าของไทยไปขายที่จีนค่ะ
ที่ไทย ครับครับ สวัสดี คนจีน
อ๋อ大家好，我是陈慧，来自中国的。现在我在泰国，就是找泰国的农作品，然后进口到中国去，这样子。
โอเค
嗯
ก็
ครับ สวัสดีครับ ผมเมธัสสุริวงศ์นาครับ เป็นผู้จัดการศูนย์ให้บริการ SME ครบวงจรจังหวัดพิจิตรครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตปักไมค์เนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นกรณีพิเศษที่มันไม่มีการ
อืม
เตรียมอะไรล่วงหน้าเลย
ค่ะ
แต่ในเมื่อคุณลิเดียหรือคุณให้ฉุน
สุดๆเลย
ไม่ ไม่ฮะ
ชื่ออะไรนะ
หุยเฉิน
หุยเฉินโอเค
ห้วยเฉินห้
อ่
วยเฉิน
เรียกลิเดียน่าจะง่ายกว่า
า
เรียกลิเดียง่ายกว่านะครับ
ไหม
ค่ะได้หมดเลย
ซึ่งเป็น นักธุรกิจ ชาวจีน
ค่ะ
ก็เอิญคุณแนะนำก่อนว่ามาทำอะไรมาที่เมืองไทย
มาเมืองไทย อ๋อมาเมืองไทยก็ครั้งนี้ก็คือจะค้นหาสินค้าไทย
ครับ
พวกเกษตรสินค้าเกี่ยวกับที่ของกินของใช้ก็ได้อย่างนี้ไปตีตลาดจีนค่ะ
ครับครับแล้ว
ไปส่งออกที่ตลาดจีนเลย
ที่กิจการนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ที่ตอนนี้ที่ต้องการนี่จะมีพวกพริกไทยพริกไทยสูตร ทุเรียนมังคุดงอก
อืม
มะพร้าว
อืม แล้ววันนี้มาเห็นพริกไทยสดผมแล้วรู้สึกไงครับ
<laughs> อ๋อที่ไทยสุดก็บอกว่ารู้สึกว่ามีไร่ที่ปลูกเยอะมากเยอะมากเลยและคุณภาพของพริกไทยสุดก็ได้อยู่นะ
ครับ ครับ
มันก็คุณภาพดีอยู่มันก็ยาวเลย อีกอย่างหนึ่งที่พริกไทยแห้งมันก็จะกลิ่นก็จะ หอมด้วยกลิ่นหอมเลย
ครับ ครับครับครับแต่สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบอกล่วงหน้าก่อนว่าไม่ได้มีการเตรียมเลยล่วงหน้าเลยคือผมแจ้งคุณลิเดียไปว่ามีฟาร์มเขาก็อยากมาดูทันทีเลย
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
ผมว่าจะมีการแพ็ควันนี้เขาก็ตรงมาเลยประมาณนั้นก็เลยไม่มีการเตรียมตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็อยากจะถามคุณลิเดียว่า รู้จักพริกไทยซีลอนพีพีได้ยังไง
อ๋อเราก็ search ในเน็ตพอดีว่าเราจะไปเรามาหาที่บอกว่าที่โรงงานที่ผลิตที่มีผลิตหรือว่าฟาร์มที่ปลูกพริกไทยเลยเราก็ search หาอินเทอร์เน็ตแล้วก็เจอที่บอกว่า Facebook YouTube ก็เห็นบริษัทนี้ดีเลยน่าเชื่อถือได้เราก็บินมาทันทีเลย ก็ติดต่อไปเลย
ครับแล้ววันนี้คุณลิเดีย มาจากกรุงเทพ
ค่ะ
มาคนเดียวทำไมกล้ามาคนเดียวได้ยังไง
มาคนเดียวค่ะมา อ๋อเพราะว่ามั่นใจค่ะ เห็นเจ้าเห็นเจ้าของบริษัทเขาก็ไลฟ์ทุกวันเลยแนะนำสินค้านี่นู่นก็เห็นเขามีโรงงานจริงๆเลยอ่ะเราก็มั่นใจว่าเอออันนี้ บริษัทนี้น่าจะน่าเชื่อถือได้เลยจึงกล้ามาเลยค่ะ
ถึงกล้ามา <laughs> ปกติ
ใช่ค่ะ
ปกติตลาดพริกไทยในจีนนี่มันมีอยู่นะเนาะ
มีอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้คุณมาเห็นเกิดความมั่นใจนี้คิดว่าตลาดน่าจะไปได้ไกลไหมครับ
น่าจะไปได้ไกลค่ะเพราะว่าคุณภาพมันดีอีกอย่างหนึ่งก็คือก็มีของเยอะด้วยค่ะ ก็จะน่าจะไปได้ไกลเลยเพราะว่าประชาชนจีนเยอะอ่ะคนต้องการก็เยอะด้วยเหมือนกัน
ครับแล้วนอกจากพริกไทยแล้ว ผักผลไม้ไปได้หมดเลย
ไปได้หมดเลยค่ะโดยเฉพาะทุเรียนคนจีนชอบมากเลยค่ะ
ทุเรียน
อืมทุเรียนค่ะทุเรียน
ทุเรียนสด
ทุเรียน
สดเลยค่ะ
ทุเรียนสดแล้วก็มีอะไรอีก
มะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอม
อืมจะมะพร้าวเลย
มะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็มะขามไปเลยไหมมะขามหวาน
มะขามก็ไปได้ค่ะมะขามก็ไปได้ค่ะ
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงมะม่วงน้ำตกไม้แห้งค่ะเพราะ
มะม่วงน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
นั้นเลย
น้ำดอกไม้อบแห้ง
ออกแห้ง
อบแห้งอบแห้ง
อบแห้ง
อืมใช่
โอเค ครับวันนี้ก็อยากจะฝากความมั่นใจให้เกษตรกรทางบ้านครับที่กำลังติดตามรายการ Facebook Live EP พิเศษครับเป็น EP ที่ 13 ครับวันพุธที่ 28 เดือน 10 ปี 63 นะครับเป็น EP พิเศษที่ เราได้เชิญฝ่ายการตลาดของมาจากประเทศจีนนะครับมาคือมีความสนใจในพริกไทยโดยตรงๆเลย
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
ครับ แต่ปกติเราก็ทำพืชอื่นอยู่ด้วย
ทำอย่างอื่นค่ะปกติก็นำเข้าทุเรียนอยู่แล้วค่ะ
นำเข้าทุเรียนอยู่แล้ว
ใช่ใช่นำเข้าทุเรียนอยู่แล้ว
วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายนะครับหากท่านต้องการผู้ชมทางบ้านเนาะเกษตรกรทางบ้าน
อือฮึ
มี สินค้ามีทุเรียนมี ผลไม้ก็ไปได้ด้วย
ไปได้เลยค่ะ
แต่ว่าพริกไทยนี้เอาชัวร์แน่นอน
เอาเลยค่ะเอาเพราะว่าครั้งนี้เรามุ่งมั่นก็จะมาดูมาค้นหาสินค้าพริกไทยสดเลยค่ะพริกไทยเลยค่ะ
ครับ แต่นี้ก็อยากให้คุณเมทัศน์พูดนำว่าวันนี้ท่านรู้สึกไงที่มานั่งตรงนี้แล้วเรามาให้คำปรึกษาตรงนี้
อืม ก็โอเคนะครับ ก็เห็นภาพนะครับว่าจริงๆแล้ว เครื่องมือทางการตลาดหลายๆอย่างเนี่ยตามเหมือนคุณลิเดียพูดว่ารู้จัก ซีลอนพีพีได้ยังไงก็ติดตามผ่าน
ครับ
Facebook Live ติดตามผ่านทาง
ครับ
Facebook หรือว่า YouTube ต่างๆเนี่ยเครื่องมือต่างๆพวกนี้มันคือเครื่องมือสื่อสารทางการตลาดตัวหนึ่ง
ครับ
ที่ทำให้ลูกค้า worldwide ทั่วโลกเลย
ครับ
รู้จักคุณ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้อง PR ตัวคุณเองว่าคุณมีสินค้าอะไร คุณภาพแบบไหน ปริมาณมากน้อยแค่ไหน สามารถส่งแบบต่อเนื่องได้ไหม
โอเค
ซึ่งตรงจุดนี้มันก็จะทำให้ลูกค้าตามหาตัวคุณเจอ ตรงนี้ก็อยากให้คนที่เป็นเจ้าของสวนเองก็ต้องเปิดตัวคุณเองด้วยว่าคุณผลิตสินค้าอะไร เพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็ต้องการสินค้าบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน อย่างเมื่อกี้ทางกุลิเดียทางจีนเนี่ยเขาชอบมากเลยทุเรียน
ทุเรียน
อืมใช่ค่ะ
ชอบมากเลย อะไรนะมะม่วงอบแห้งเนาะมะม่วงน้ำดอกไม้อบแห้ง แล้วก็มีอะไรอีกมีมะพร้าวมีส้มโอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส้มโอเองเนี่ยของพิจิตรเราเองเนี่ยก็ เขาสนใจอยู่นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าเราทำงานแบบคนเดียวทำงานเดียวๆเป็นฟาร์มเดียวๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขายของได้ เพราะหนึ่งคุณลิเดียสั่งทีก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์เนาะ ตู้หนึ่งก็40 ฟุตอย่างน้อยก็ยังไม่มีก็15 ตันอย่างเงี้ย20 ตันอย่างเงี้ยครับซึ่งทำคนเดียวมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว แล้วเขาสามารถที่จะสั่งของแบบต่อเนื่อง
อืม
แล้วคุณจะมีของให้เขาแบบต่อเนื่องได้ไหม ตรงนี้ก็มาพิจารณาดูกันหลายๆอย่างนะครับโอเคครับผม
ครับโอเคครับ ครับอันนี้ก็คือข้อหนึ่งของการนำเสนอเนาะเราจะเปิดตัวแล้วได้ยังไงเหมือนคุณนิมิทัศน์บอก
ครับ
ซึ่งผมก็ Facebook ไลฟ์มาหลายรอบ
อืมใช่
ก็คือต้องการวันนี้แหละ ต้องการให้
อ๋อ
คู่ค้าเห็นเราต้องการให้ลูกค้ารู้จักเราครับวันนี้ก็แสดงว่าเรามาถูกทาง
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณนิเดียนะครับ
อ๋อต้องคุยเหมือนกัน
ครับ อันนี้วันนี้คนเราคงใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าเราต้องพาคุณลิเดียไปดูฟาร์มนะครับจากนั้นก็จะรีบพาท่านขึ้นเครื่อง นะครับเพราะมีไฟกลับที่ 5 โมงเย็นวันนี้
4 โมงเย็น
สี่โมงเย็นค่ะสี่โมงเย็นค่ะค่ะ
4 โมงเย็นต้องถึงนั่น ครับก็อาจจะ Facebook ได้ไม่นานก็EP นี้ก็อยากจะฝากความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ทำเกษตรกรรมหลายสาขาทั้งพืชผัก
อืม
พืช เขาเรียกอะไร
เครื่องเทศ
เครื่องเท
เครื่องแช่
ครับ
ศแล้วก็พืชสวนครัว
อืมเครื่องแช่
ครับเครื่องต้มยำ
อืมใช่ค่ะ
เครื่องต้มยำตะไคร้พริกสดพริกแจ่วข่า
ต้มยำตะไคร้
ครับ
ที่ผมเคยพูดเกริ่นนำไว้วันนี้ครับมันมาถึงแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เรามีของไหมเรามีระบบจัดการที่จะลงกู้ตู้คอนเทนเนอร์ได้ไหมวันนี้ครับเราจะมาหาทางออกร่วมกับคุณลิเดียร่วมกับคุณเมทัศน์ ซึ่งวันนี้เราเป็นการเรามาพบปะกันก่อนเรามาพูดคุยกันก่อนว่าเราจะเอาอะไรมั่งและจะไปแบบไหนซึ่งวันหน้าครับ EP ต่อไปครับเราจะมาพบกันอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็รอบนี้เรามาเปิดตัวว่าวันนี้ครับเรามีคู่ค้าซึ่งเป็น ตัวแทนหรือเป็นบริษัทชาวจีนตรงๆเลยแล้วก็หาของส่งไปจีนอยู่แล้วครับส่วนมันจะเป็นไปได้มากน้อยยังไงหรือว่า จะมีอะไรเพิ่มเติมครับก็จะ ให้ท่านรับชมใน EP ต่อไปอยากให้คุณลิเดียฝากความมั่นใจให้กับพี่น้องที่ทำเกษตรร่วมกับพวกเราว่า
ซื้อจริง
อันนี้จะให้พูดภาษาไทยหรือว่าพูดภาษาจีนเลย
เอาไทยก่อน
ไทยเหรอไทยก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
พูดจีนได้นิดหน่อย
อ๋อคือคนจีนเราอ่ะก็จะส่วนใหญ่ก็จะนิยมมากเลยข
สินค้า
องกินสินค้าไทยสินค้าไทยนิยมมากเลยชอบมากเพราะว่าสินค้าไทยมันได้คุณภาพและรสชาติก็อร่อยด้วยก็คือว่าถ้าเธอมีสินค้าที่ติดดีโดยเฉพาะที่สินค้าเกษตร
อ๋อ อ่า
อืม
ก็เกษตรเลยเพราะว่าสินค้าที่พวกผลไม้พวกเครื่องเทศอย่างนี้เลย ถ้าคุณภาพได้และก็จำนวนได้เลย
ครับ
เรามั่นใจมากเลยคือก็จะมีคนจีนน่ะนักธุรกิจคนจีนต้องมาซื้อแน่นอนค่ะเพราะว่าตลาดจีนน่ะมันใหญ่มากเลยและเราคนจีนก็เชื่อมั่นสิ่งคุณภาพสินค้าไทยด้วยค่ะ
ครับใครคุณเรียพูดภาษาจีนบอกคนจีนว่าวันนี้เราได้มาเจอแหล่งเกษตรประมาณนี้
อ๋อได้เลยค่ะ 今天就是我们来到了这个农场，还有来看到了就是泰国的农作物，像胡椒啊，它的胡椒之类的，还有榴莲啊、山竹这一类，我们国内就是都是非常的喜欢的，特别是胡椒这一块，就是目前来为止的话，就是如果生胡椒的话，国内做的话就是比较少，所以这一个的话市场也是很大的。就是可以考虑一下泰国的农作物质量都是蛮好的，而且就是它的味道也是非常的好的，所以就是希望大家支持，大家多多的支持泰国的农产品，然后出口到中国这样子，谢谢大家。
ครับและนอกจากนี้วันหน้าเราจะพาไปดูแปลงผัก พืชสวนครัวอีกหลายรายการ
哦，
เพื่อมันจะไปได้
下次的话，就是如果有机会的话，我们将会就是带你们去看一下，看一下其他的就是农作物，像榴莲呐、还有其他的蔬菜之类的这种农作物的农场、种植场这样子看一下。大家期待下次的直播吧。
โอเคขอบคุณครับ
OK。
เอาคุณวิทัศน์ต่อ ฝากความมั่นใจถึงเกษตรกรที่กำลังจะปลูกหรือคิดจะปลูกหรือคิดจะทำเกษตรอะไรสักอย่าง
อ๋อ ก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วสินค้าของเราเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดหลายๆครั้งว่าจริงๆแล้วตกลงเราไม่มีตลาดหรือเรามีของไม่มีของขายกันแน่
ครับ
เอาให้ชัวร์สุดท้ายนะวันนี้ตลาดมาแล้ว ท่านมีของหรือยัง ท่านมีของที่มีคุณภาพพอไหมท่านมีของที่มีปริมาณมากพอไหม สามารถที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้ไหมตรงนี้ต้องถามตัวท่านเองแล้วว่าตอนนี้ความมั่นใจของตลาดมันมีแล้ว เห็นได้ชัดหลายๆหลายๆตัวที่ ผมลงไปทำในจังหวัดพิจิตรแม้กระทั่งพืชสินค้าเกษตรอินทรีย์หลายๆตัวเนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันท่านก็บอกไม่มีของขายอย่างต่อเนื่องแล้ว
ครับ
ซึ่งตรงจุดนี้ก็มีตลาดใหญ่เข้ามาอีกซึ่งตรงจุดนี้ก็เห็นภาพว่าพิจิตรเรามีอะไรหลายๆอย่างทั้งมะม่วงน้ำดอกไม้ทั้งมะยงชิดทั้งส้มโอ
ครับ
ซึ่งตรงจุดนี้แม้กระทั่งข้าวเราเนี่ยก็มีปริมาณมากในจังหวัดพิจิตรเองเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าแล้วข้าวเราคุณภาพแบบไหนตามที่ทางคุณลิเดียหรือว่าทางจีนเขาต้องการเนี่ยเราผลิตได้มากน้อยแค่ไหนท่านก็
อืม
สามารถ คุยผ่านทาง สำนักงานของสสวที่พิจิตรได้ที่ศาลากลางชั้น2นะครับตรงข้ามกับหอการค้าหรือจะผ่านมาทางคุณวิเชียรก็ได้นะครับที่ PP ซีลอนพีพี
ครับ
ที่สากเหล็กนะครับตรงจุดนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เราก็จะได้เชื่อมตลาดซึ่งกันและกันได้นะครับ
โอเคครับ ครับนั่นก็เป็นให้ทั้งสองท่านฝากความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจในงานเกษตรว่าต่อจากนี้ไปหากท่านทำเกษตรแบบมีทิศทาง แบบมีบูรณาการ แบบมีขั้นมีตอนแบบสามารถเป็นพิเศษขึ้นมาแล้วก็มีปริมาณที่มากพอวันนี้ครับเรามีตลาดแล้วแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับก็อยากให้ท่าน ปรับแนวคิดปรับทัศนคติให้เข้ามาสู่ระบบคือมันจะต้องมีระบบรายงาน
อืม
ระบบตรวจสอบแปลงวันนี้เราก็จะพาคนที่เดียไปดูแปลงที่เราจะทำมาค้าขายกัน
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งคือคนซื้อเขาก็อยากเห็นของจริงๆไม่ใช่เห็นเฉพาะภาพไม่ใช่เห็นเฉพาะสิ่งที่ส่งไปทางเมลก็ไม่ใช่วันนี้จะพาคุณเดียไปเดิน ย่ำดินย่ำโคลนพาไปลุยป่าลุยสวนนะครับ คราวนี้ก็ต้องขอขอบคุณกับคุณจำเนียนครับผู้ที่รับชม แล้วก็อีกหลายท่านครับผู้รับชมอยู่ทางบ้านแล้วก็หาก EP นี้ มีประโยชน์มีสิ่งที่ อยากจะบอกกล่าวกับพี่น้องของเราให้มีความมั่นใจเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์แผนใหม่นะครับ เป็นพืชเครื่องเทศเครื่องเคียงเครื่องแกงแล้วก็เป็นพืชผักผลไม้ ครบวงจรครับวันนี้ผู้ซื้อมาจากประเทศจีนเลยนะครับแต่วันนี้มาดูคร่าวๆก่อน วันหน้าหากมันจะมีการซื้อขายครับเราจะมาคุยกันอีกรอบหนึ่งคุณเดียก็อาจจะมานั่งอยู่ที่นี่ 2-3 รอบ
ใช่
แล้วก็จะพาบอสมาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะคราวนั้นน่าจะบอสใหญ่มาด้วยเลยค่ะ
ประมาณนั้นนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลิเดียจากประเทศจีนขอบคุณคุณเมทัศน์สุริวงศ์นาผู้จัดการสสวจังหวัดพิจิตรแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับที่ติดตาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
EP พิเศษนี้หากรายการนี้เป็นประโยชน์ก็ขอให้ท่าน ช่วยแชร์ต่อช่วยบอกต่อ คุณอัญชลีมูลบุญมากนะครับก็สวัสดีครับคุณอัญชลีบุญมากไม่รู้อยู่ทางไหนเนาะทำเกษตรสาขาใดอยู่ก็ไม่รู้ก็อยากให้ท่านมั่นใจแล้วก็บอกต่อญาติพี่น้องได้ว่าวันนี้หากท่านเข้ามาเชื่อมกับโครงการเกษตร บูรณาการ 4.0 ของเรานะครับเราก็จะ มีตลาดให้ท่านหลายรายการแต่ครั้งนี้ท่านคงต้องขอรับเรื่องกับคุณลิเดียกับท่านเมทัศน์ไว้ก่อนว่าเราจะมีระบบจัดการระบบบูรณาการยังไงที่จะเชื่อมมาสู่แปลงเกษตรกรของเรา สำหรับวันนี้เรามีโอกาสมานี่ก็เป็นหมายอันดีแต่ว่าเวลาเรามีน้อย คุณลิเดียเดินทางมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแต่ต้องขึ้นเครื่องให้ทัน4
ใช่ค่ะ
โมงเย็นนี้
วันนี้คือตื่นตี 4เลยค่ะตี
ตื่นตี 4เลย
4เพื่อจะทำไฟที่6 โมงเช้า20 นาทีมาลงที่พิษณุโลกเลยมาดูพิสุทธิ์เลยอ่ะดูฟอร์มพิสุทธิ์ตรงเลยค่ะต้องมาดูของเลย
พิษณุโลกครับ มาตรง ครับโอเครู้สึกว่าเน็ตไม่ค่อยเสถียร ก็ยังไงก็ต้อง นำรายการ EP ที่13นี้ครับนำมาพี่น้องอปราภาจากเป็น EP พิเศษครับแล้วคืนนี้ผมจะไลฟ์อีกรอบหนึ่ง ว่าเราคุยกันตกลงกันเป็นยังไงแล้ว อาจจะเป็นพื้นฐานไงครับคืนนี้ผมมีโอกาสคุยอีก1 ชั่วโมงสำหรับตอนนี้ต้องขอสรุปนำรายการนี้ไปก่อนเพราะว่าเป็นห่วงคุณลิเดียจะตกเครื่อง
ค่ะ
ยังไม่ทันไฟนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะมาไลฟ์สดให้เห็นหน้าเห็นตาก่อนว่าวันนี้เรามีตลาดแล้ว ทั้งพืชผักผลไม้อีกหลายรายการที่เราจะโน้ตไว้ว่าต้องการอะไรมั่งแบบไหนไปกันยังไงค้าขายกันยังไงนะครับแล้วเกษตรกรจะต้องเตรียมตัวกันยังไงครับวันนี้ รายการ เกษตรเงินล้านพริกไทยซีลอนพีพีแล้วก็โครงการเกษตรบูรณาการ 4.0 ก็ต้องขอลาพาจากทุกท่านไปก่อนขอให้พี่น้องเกษตรกรท่านครับอยู่ดีมีสุขครับรักษากายรักษาใจครับให้พ้นจากความทุกข์แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ทำรายการนี้ครับเก็บไปคิดเก็บกลับไปวางแผนว่าเราจะทำยังไงให้มีสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพส่งเข้าไปขายยังตลาด ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็อีก
ก็อินเดอร์เลยไปที่จีนเลยค่ะ
ไปที่จีนเลยตรงเลยเนาะ
ค่ะใช่
ครับแล้วก็ตลาดที่ผมกำลังเปิดอยู่นี่คือตลาดแมคโครก็ยังเปิดแขนอ้าแขนรับทุกรายการที่เป็นพืชผักสวนครัวนะครับแต่ว่าทั้งนี้นั้นเราต้องมีคุณภาพเนาะ ครับโอเคครับ
มีปริมาณอย่างต่อเนื่อง
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เมทัศน์ลิวงนาแล้วก็คุณลิเดีย
ค่ะ
อีกรอบนึงครับขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับที่ติดตามทุก EP แล้วก็ ที่จะแชร์ต่อที่จะบอกกันต่อกับรายการดีๆอย่างนี้สำหรับนี้ขอนำรายการจากไปก่อนครับ โอกาสหน้าวันพุธคืนนี้ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ครับเราจะมีการไลฟ์สดแล้วก็ บอกข่าวเกษตรกรบอกข่าวการตลาดบอกข่าววิถีทางการเกษตรที่มีจุดหมายต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมีบูรณาการอย่างดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาพาจากไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่จะติดตามทุก EP ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ไปต่อ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ จัดของตัว